ดีอี ผนึกอว.และสธ.ร่วมมือ UNESCO เตรียมเป็นเจ้าภาพ งาน UNESCO Global Forum on the Ethics of AI 2025 ครั้งแรกในเอเชียแปซิฟิก กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม กระทรวงศึกษาธิการและองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือ UNESCO จัดแถลงข่าวเตรียมเป็นเจ้าภาพจัดงานระดับโลก The Third UNESCO Global Forum on the Ethics of AI 2025 ชูแนวคิด Ethical Governance of AI in Motion โดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 24-27 มิถุนายน 2568 ที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งคาดว่าจะมีผู้นำและผู้เชี่ยวชาญจากประเทศสมาชิก UNESCO กว่า 194 ประเทศ รวมกว่า 800 คนเข้าร่วมงาน นับเป็นการจัดการประชุมนานาชาติครั้งแรกในเอเชียแปซิฟิก ตอกย้ำความพร้อมของประเทศไทยในการเป็นผู้นำขับเคลื่อนจริยธรรม รวมถึงยกระดับการกำกับดูแล การประยุกต์ใช้ AI ของโลก สู่การปฏิบัติจริง และเป็นที่ยอมรับในระดับสากลอย่างยั่งยืน พร้อมกันนี้ในงานแถลงข่าว นายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ยังได้แสดงถึงวิสัยทัศน์ ผ่านปาฐกถาพิเศษ ถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลไทย ในการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ โอกาสนี้ประเทศไทยยังได้ประกาศจุดยืนต่อผู้นำโลก ถึงความพร้อมของการประยุกต์ใช้งาน AI อย่างมีจริยธรรมและธรรมาภิบาล ตามกรอบ UNESCO AI Readiness Assessment อีกด้วย สามารถติดตามความคืบหน้าการจัดงานอย่างต่อเนื่องได้ผ่าน www.ai.in.th รวมถึงการเตรียมจัดการประชุมระดับนานาชาติครั้งแรกในเอเชียแปซิฟิกได้ผ่านเพจ ETDA Thailand